ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอบางปะมา พื้นที่ขนาด 5 ไร่นะครับ อยู่ที่บางปะมาองครักษ์นะครับ อยู่ติดกับวัดองครักษ์นะครับ ก็จะให้ดูนะครับเรื่องของการทำคันล้อมนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าพื้นที่ของ บางปะมาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นในรูปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าคันล้อมที่เราทำนะครับ มันจะสูงนะครับ รับใกล้เคียงกับหัวรถ10 ล้อเลยนะครับ เพราะว่าคันล้อมที่เราทำตรงนี้นะครับ มีความสูงอยู่ที่2เมตร50นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องสูงถึง2เมตร50เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นกันที่ทางเข้าไปในพื้นที่ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าก็จะค่อยๆ slope ขึ้นไปนะครับ จาก บริเวณด้านหน้านะครับ ขับรถเข้ามานะครับ แล้วก็ขึ้นไปเป็นทางขึ้น slope นะครับ ส่วนพื้นที่ที่เราเห็นรอบๆพื้นที่เนี่ย ก็ยังเป็นที่ของลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับ เขาทำเพียงแค่ 5 ไร่เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็ยังคงทำนาเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำทั้งหมดเนี่ย เรื่องของงบประมาณนะครับ มันก็จะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้วยการที่เราทำคันล้อมเห็นไหมครับ มันสูงมากเลยนะครับ สูงอยู่ที่2เมตร50นะครับ เพื่อนะครับให้มันพ้นในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยนะครับฤดูฝนเนี่ย โซนบางปะมาเนี่ยก็จะเป็นโซนรับน้ำนะครับ ต่อไปอนาคตอาจจะเป็นแก้มลิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องการทำคันล้อมให้มันสูงกว่าระดับน้ำที่เคยท่วมขังนะครับ ซึ่งเนี่ยอันนี้นะครับเราก็ได้มีการมาสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของแนวระดับ ของน้ำท่วมนะครับ มันจะมี ที่เป็นคาบนะครับอยู่ที่ตรงเสาไฟฟ้านะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเก็บนะครับเก็บระดับน้ำท่วมตรงคาบเสาไฟฟ้านะครับ คาบกำแพงบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็เอามาวัดกับพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็เอามาคุยกับลูกค้าว่าโอเค ถ้าแค่ระดับน้ำท่วมเนี่ยมันจะอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสูงกว่าระดับน้ำท่วมเนี่ยประมาณ 50-70 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งอนาคตถามว่าดินตรงนี้มันจะยุบไหมนะครับ ก็มีโอกาสยุบนะครับ มีโอกาสยุบอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ความเป็นไปได้ที่มันจะยุบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 20 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายุบไปแล้วเนี่ย มันก็จะสูงกว่าระดับน้ำท่วมเนี่ยประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ ถามว่าทำไมเราไม่ทำให้สูงมากไปเลยนะครับ จริงๆถ้าสูงกว่านี้มันก็จะรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของงบประมาณนะครับ เพราะว่า การที่เราทำอย่างเงี้ยมันค่อนข้างใช้ดินเยอะนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการทำเนี่ยก็ยาวนานนะครับเรื่องของราคาก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นไปนะครับตาม รูปแบบในการใช้ดินนะครับอย่างตรงนี้นะครับเขาทำเป็นคันล้อมนะครับล้อมรอบพื้นที่เลยนะครับคันล้อมเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณ4เมตร นะครับเป็นคันล้อมกว้าง4เมตรแบบนี้นะครับสูงอยู่ที่2.50 เมตรนะครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นคัน นะครับให้คนเดินได้นะครับตรงนี้ให้คนเดินนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปนะครับตรงนี้จะกว้างแค่3เมตรนะครับแล้วก็สูงแค่1.50 เมตรเท่านั้นนะครับไม่ได้สูงเยอะมากนะครับเพื่อที่จะได้เอาดินเนี่ยมาใช้ในการทำคันล้อมให้ได้เยอะที่สุด นะครับถัดมานะครับทางบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็น บ่อเก็บน้ำนะครับซึ่งต้องบอกว่าบ่อเก็บน้ำที่นี่นะครับมีขนาดประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับ เราขุดบ่อจาก ตรงนี้นะครับความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรได้นะครับแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็นคันเป็นโคกต่างๆนะครับซึ่ง น้ำที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นน้ำที่ซึมขึ้นมานะครับตอนที่เราขุดเนี่ยเราต้องคอยดูดน้ำด้วยนะครับขุดไปดูดน้ำไปนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมานะครับถามว่าทำไมมันถึงมีน้ำขึ้นมานะครับต้องบอกว่า ชั้นดินที่เนี่ยนะครับใต้ล่างเนี่ยจะมีตาน้ำนะครับจะเป็นตาน้ำบ้างจะเป็นน้ำซึมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราขุดไปเนี่ยเราจะเจอชั้นที่เป็นตาน้ำนะครับชั้นที่มีน้ำซึมออกมาเนี่ยน้ำก็จะซึมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องทำการสูบออกนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถขุดได้ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราขุดได้ไม่ลึกนะครับเราก็จะได้ดินน้อยนะครับพอเราได้ดินน้อยเนี่ยโอกาสในการที่จะเอามาถมที่เนี่ยก็จะไม่พอนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการทำ slope นะครับทำ slope บ่อนะครับก็ต้องบอกว่าในที่แต่ละที่เนี่ยเราจะมีหลักในการทำ slope เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นดินทรายนะครับเราก็จะ slope ให้ลูกค้าอีกแบบหนึ่งเป็นดินเหนียวนะครับเราก็จะ slope ให้อีกแบบหนึ่งจากที่เราทำมาหลายๆแปลงเนี่ยเราก็ได้เจอปัญหานะครับว่าการที่ slope มาก slope น้อยมีผลยังไงนะครับลูกค้าก็จะได้ slope ที่เป็นไปตามที่มันควรจะได้นะครับเพราะว่า slope มากไปนะครับเราก็ได้ดินน้อยนะครับ slope น้อยไปนะครับ มันก็มีโอกาสที่บ่อจะพังนะครับซึ่งประมาณนี้กำลังดีนะครับแล้วก็ตัวของชานบ่อนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร นะครับก็จะขุดแบบนี้นะครับแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำนะครับเป็นคันล้อมนะครับเป็นคันล้อมเป็นโคกเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงโคกปลูกบ้านนะครับ ถัดมานะครับทางบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของโคกปลูกบ้านนะครับหรือว่า พื้นที่ถมสำหรับทำที่พักอาศัยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดกว้างคูณยาวไว้ให้นะครับว่ามีขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับก็บริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านนะครับแล้วก็ขับรถนะครับเข้ามานะครับเข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็ ปลูกบ้านมีพื้นที่พักอาศัยอยู่ทางด้านนี้นะครับหรือจะขับรถไปทางด้านนั้นก็ได้ นะครับสามารถวิ่งได้ นะครับแล้วก็ บริเวณนะครับทางด้านล่างเนี่ยก็ยังสามารถเป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ได้นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ใหญ่ใหญ่มากเลย นะครับก็ปลูกบ้านได้หลายหลังนะครับ2หลัง3หลังได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ เอาหลังใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับมันมีขนาดอยู่ที่5ไร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเราขุดแค่นี้ดินไม่พอนะครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นบ่ออย่างเงี้ยนะครับ ดินไม่พอนะครับแล้วเราทำยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยเขามีมากกว่า5ไร่เขามีเป็น10กว่าไร่นะครับแต่ว่าเขาเลือกทำเฉพาะ5ไร่ตรงนี้นะครับเลยทำให้เราเนี่ยต้องมาขุดบ่ออีกลูกหนึ่งด้านท้ายที่นะครับซึ่งตรงนี้ผมตอนที่คุยกับลูกค้าเนี่ยก็ได้บอกเขาไว้แล้วนะครับว่าดินมันไม่พอนะถ้าขุดแบบนี้นะครับรูปแบบแบบนี้ดินไม่พอเขาเลยบอกว่าไม่พอไม่เป็นไรที่เขายังเหลืออีกเยอะนะครับก็ให้ไปขุดบ่อข้างหลังแล้วดินมาเติมเอานะครับก็เลยต้องมาขุดบ่อด้านหลังอีกหนึ่งลูกนะครับลูกนี้นะครับก็จะเป็นบ่อ นะครับซึ่งมันจะมีขนาดประมาณงานครึ่ง นะครับประมาณ 500-600 ตารางเมตรนะครับเพื่อเอาดินมาถมโคกตัวนี้ให้เต็มอีกทีหนึ่งนะครับ ความลึกเนี่ยลูกค้าเขาบอกว่าลูกนี้ขอไม่ลึกเท่าไหร่นะขอเอาแค่3เมตรพอนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับบ่อที่ลึกแค่3เมตรนะครับเราก็ขุดดินจากบ่อตรงนี้นะครับเอามาเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีที่5ไร่แล้วบอกว่าจะถมทำคันสูง2เมตร2เมตร50บอกได้เลยว่าดินไม่พอนะครับถ้าดินพอคุณก็ต้องขุดให้ข้างในเนี่ยเป็นบ่อทั้งหมดนะครับเป็นบ่อทั้งหมดเลยมีแค่คันล้อมมีแค่โคกที่เหลือเป็นบ่อทั้งหมดถ้าอย่างนั้นดินได้นะครับแต่คุณก็จะไม่มีพื้นที่ที่เป็นระดับเดิมนะครับไม่มีพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับคุณก็จะรู้สึกเสียพื้นที่ไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราทำวิธีนี้นะครับมันก็จะได้ดินขึ้นมาอีกนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีหน้างานอยู่ประมาณ9ไซต์งานนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในจังหวัดนะครับตอนนี้ก็จะมีสุพรรณบุรีนะครับมี นครปฐมนะครับมีราชบุรีนะครับแล้วก็มีเร็วๆนี้ก็จะมีเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับแล้วก็มีชัยนาทนะครับชัยนาทอุทัยนะครับนครสวรรค์นะครับแล้วก็ ทางเขตของภาคอีสานนะครับโคราชนะครับก็ใครที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงที่ผมพูดชื่อไปนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับหรือใครที่มีแบบอยู่แล้วนะครับก็ส่งแบบของท่านมาตีราคาได้เลยนะครับพอเราตีราคาเสร็จนะครับเราก็ไปสำรวจพื้นที่กันนะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของวันเริ่มงานได้เลยนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never